ตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ยเด็กๆ อยู่ข้างบนเรือตูนตุ๊กตา เราอยู่บนเรือฝนก็รินด้วยเนี่ย อย่า เด็กๆ ตูน ตอนนี้เราใกล้จะถึงที่ไหน ฮะใกล้จะถึงเกาะแล้ว พี่การ หันหน้ามาหน่อย อันนู้นเกาะอะไรเกาะช้างเหรอ ฮะ อยู่เฉยๆ อย่าวิ่งไปวิ่งมาลูก นู้นน่าจะเป็นเกาะ ที่ไหนตรงนู้นป่ะ อย่าปีนนะอย่าปีนนะอย่าปีนลูกอย่าปีนมาเนี่ยอย่าเด้อดูเรือน้อยมาแล้วนั่นน่ะ เกาะตรงนี้ก็เกาะใกล้ๆ อันนี้เป็นเรือเฟอร์รี่นะครับ ก็ ใช้เวลาเดินทางจากที่นู่นมาก็ ประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ข้ามมาเกาะหมาก เกาะกูดก็จะมาทางนี้เหมือนกันนะครับ เกาะกูดก็จะมาทางนี้เหมือนกันแล้วก็ ค่า ค่าเรือก็ คนละห้าร้อยนะครับผมมาอย่างเดียวนะครับไปกลับก็ หนึ่งพันบาทนะครับผม บรรยากาศวันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ฝนตก บรรยากาศ ไม่แดดครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีหลายเกาะ มานั่งนี่แล้วเด็กๆมานั่งนี่แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เกาะหมากคนมาน้อยนะครับ ได้บรรยากาศคนไม่เยอะ ไม่เต็มเรือนะครับ คนไม่เต็มเรือเท่าไหร่ มีไม่กี่คนนะครับนับได้อยู่ ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ จากกรุงเทพมาก็ประมาณสามร้อย ห้าสิบ สามร้อยหกสิบกิโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพ จังหวัดตราดนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ ทริปนี้ก็ เอาบรรยากาศ บนเรือ มาให้ชมเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถึงเกาะเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ